ไปแอบที่คาโบนาร่าของไทย
ได้บ่
ได้ว่าได้หลายรูปเลย จริงๆตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟอะ
ไหนอะ
ตรงนี้แต่เขาเปลี่ยนใช่เขาเปลี่ยน
อ๋อเนี่ยเหรอ ยังไม่เสร็จ
เปล่าเขารื้อจะทำใหม่
อืม
รื้อเรื่อยๆเนี่ยก็แบบบอก
โอ้โหข้างในยิ่งร่มรื่นยิ่งสวยอะเนาะถ้าเสร็จจะสวยมากนะเนี่ย
เสร็จแล้วรอบนึง
ของจริงเหรอเนี่ย
ของจริงอ่ะอันนี้ปลอมอันนี้ปลอมอ่ะอันนี้โปรจริง
เห็นไหม เห็นไหมจนแยกไม่ออก
แยกไม่ออกเลยสวยเกิน
เออบ้านสายทองจริงไอ้ เหมือนบ้านสายทองเลยอะ
ใช่ต้อนรับสู่บ้านไทรทอง อันนี้ห้องน้ำอันนี้สามารถขึ้นไปชมวิวฝั่งนู้นได้ค่ะ
อืม
เช็ควิว
ที่เขายาวไปอะเนาะมันก็เลยดูแบบ ใหญ่มากอะ
แล้วบ้านอยู่บ้านอยู่จริงๆเป็นหลังไหนครับอ๋อ
อยู่ข้างในค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านริมน้ำแบบแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปหรอก <laughs> มันมีหลายจุดอยู่จริงๆก็ข้างใน
อืม มีปลาด้วยเหรอเลี้ยงปลาเหรอ
เออเป็นบ่อบ่อเปล่าปลาบ่อน้องเป็ดน้องหงส์อะไรเงี้ย
อืม
น่ะน่าจะมีหงส์ หงส์หรือเป็ดหนูก็ไม่รู้เนี่ยสองตัว
เป็ดก็คิดซะว่าหงส์แล้วกัน
มีหงส์สองตัวมั้ง
จะดูสวย มีหงส์ด้วยเหรอ
เนี่ยมีหงส์ที่ว่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โฮ
น่ะ
ไหนอะ
นั่นไง
หงส์จริงๆเหรอเหรอเออ
ใช่หงส์ หงส์จริงๆหงส์ใช่ไหมหงส์แหละที่เป็นรูปหัวใจค่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ สีขาว
ไม่เคย หาก็ไม่เคยเห็น
สี่ตัว
เห็นแล้วน้องเป็ดน้ำ
<laughs> ไอ้สองไอ้ไอ้นกอันนี้ก็คือนำเข้าหมดแล้วนะ
โอ้โห นี่ต้องให้อาหารมันตลอดนี่ไอเนี่ย
ใช่ก็นี่ไงทำบ้านให้เขาเล็กๆเนี่ย แล้วตอนเย็นบางทีคุณแม่ก็เอามาเอามาอาหารมาให้ให้ปงให้ปลา
ตรงกลางแล้ว
เออ
มีบ้านให้เขา
สวยนะบ้านสวย <chuckles> พี่
โอ้โหถ้ามาทำ YouTube คอนเทนต์นะโอ้โหเยอะมาก
อืม
เนี่ยบ้านเป็ด
เก็บรายละเอียดได้เยอะมากเลย
เป็นไงคุณต้นยูทูบเบอร์
ฮะ
อันนี้ไงบ้าน
ครับ
เออบ้านนี้ก็สวยอ่ะ
บ้านเขาเขา
อันนี้อยู่จริงใช่ไหมไอ
อันนี้อยู่จริงไอ้ก็อยู่เนี่ยแหละ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่
เขาไม่ได้อยู่คุณพ่อคุณแม่เขาก็มีบ้านอยู่อีก
เขาไม่ได้อยู่เหรอ อ๋อ
อ๋อ
เขาจะมีไอ้กับพี่อาร์ตที่อยู่
อืม
แล้วก็ข้างบ้านข้างหลังก็เป็นคนงานแล้วก็มีน้องชายเขาอยู่ข้างล่าง น้องชายพี่อาร์ต
คุณนายแม่เขามาพักไหนพักด้วยกันน่ะเหรอ
ใช่แม่ก็มาอยู่ห้องนอนใหญ่
อ๋อ อืม โอ้มี นกเป็ดเฮ้ย
นี่ไงคะ นี่แม่
ต้นมีบ้านให้ด้วย
ก็ใช่ไง
ใช่ <unintelligible> ดีมาก
นี่ไงบ้านเขาไง
ใช่ไง
เอออ่าน
ก็หนูบอกว่านี่ไงบ้านเขา
แล้ว ดูแลยังไงครับแบบทำความสะอาดได้ไหมใช่ไหมครับ
เออ
ใช่คนมีคนงานทำทุกวันตอนเช้าค่ะ
อ๋อ
แต่วันวันนี้จะรกนิดนึงเขาจะหยุดทุกวันวัน
อืม
แบบออกแบบบ้านได้ดีมากอะพี่
อืม
น้องชายเขาจบอะไรนะตกแต่งออกแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยแต่ว่าไม่เล่นน้ำขึ้นไปไอ้นี่ฝนอยู่น้ำหง
ผมว่าไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้ว
แค่ดูแลแค่ดูแลน้ำไม่ให้มันสกปรกนี่เอาก็สมควรแล้ว พอสมควรแล้วเนี่ย เพราะน้ำน้ำปิดระบบปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ผมว่าบ้านพี่ไอ้นี่ไม่ต้องไปเที่ยวไหนนะ
<laughs> จริงเหรอ
เดินไปก็วันหนึ่งแล้วพี่
<chuckles>
ดูแลเอาวันหนึ่งหมดพอดี
อ๋ออานึกว่าประตูบ้านอันนั้นมันเป็นน้ำตกนี่หว่าหน้าบ้านอ่ะต้นนายต้น
ครับ
ใช่เป็นน้ำตก
อานึกว่าประตูบ้านมันจะขึ้นยังไงวะงง
ผมเห็นพี่ไอ้ถ่ายรูปอยู่
ใช่
แล้วด้านหลังก็สุดๆเลยเหรอ
แล้วยังไม่ถ่ายด้านหลังจะเป็นบ้านคนงานมีสนามบาสมีเพาะเรือนเพาะชำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดิน อันนี้อาเดินขึ้นไปได้
สบายดีตอนนี้เราอยู่บ้าน
อันนี้
พี ไอ เอ ไอ Hello say hello
ใช่
มองไกลๆนึกว่าประตูบ้าน อ๋อแล้วก็เดินออกด้านข้างเหรอไอ้
เดินขึ้นตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อ๋อ เออก็ใจทำเนาะ โอ้
โอ้ลอง
เราจำไว้เป็นแบบเราจะได้ไปทำมั่ง
เอาแรงบันดาลใจจากพี่ไอ
แรงบันดาลใจ มีสระว่ายน้ำวนด้วย
ใช่แต่ว่าไม่ได้เล่นนะคน
มีจริงก็ไม่ได้เล่นหรอก
อะไรเนี่ย
อ๋อ
จะล้ม <laughs> ยายโต๊ะทำงานมาเต็มเลยแล้ว
สวยงาม
สวยงามเหมือนจินตนาการ
อืม
ยาวมากอะเนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่ไอ
น่าจะสิบสามได้
แต่มันดูใหญ่มากเลยเนาะจ้ะ โอ้นู่นสุดเลยสุด
เดินไม่ไหวอ่ะ
ไอ้มีลิฟต์ด้วยเหรอ
เริ่ม
ใช่มีลิฟต์ด้วยอันนี้ห้องดูหนัง
ไฮโซ
อันนี้ก็
ไม่ต้องเข้าก็ได้รองเท้า
ห้องทำงาน
ไม่ต้องเข้าไปเลยก็ได้
แต่สวยๆอ๋อ
ก็มีหลังบ้านก็จะมีอันนี้อะไรนะสวน
ของเล่นเยอะเลย
ใช่มีสวนให้น้องหมามีบ้านน้องหมาด้วยนะตรงนู้น
อืม
สวน
สร้างเสร็จเพิ่งเสร็จเหรอครับพี่ใหญ่
ก็ไม่นาน ไม่นานค่ะ
เคยมีคนมาทำรายการอะไรบ้างมีไหม
ไม่ให้ไม่ให้ถ่ายในบ้าน
ส่วนตัว
ใช่ส่วนตัวแค่แบบมีแต่กันเองมาถ่ายรูปมา
อ๋อ ถ่ายเล่น
ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยได้
เป็นบ้านส่วนตัวไง
ใช่บ้านส่วนตัว มีรายการไทยทีวีอะไรขอมาก็ไม่ให้มา
อืม
มาขอถ่ายถ้าละครอ่ะช่องสามอะไรเงี้ย
เหรอ
ใช่ก็ก็ไม่ได้ให้บ้านส่วนตัวไง
อืมใช่ถูกแล้ว
อันนี้ก็ เป็น
นี่ไงเหมือนของอาเลยเนี่ยสีเดียวกันเลยเนี่ยตัวเดียวกันเลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นห้องฟิตเนส ห้องฟิตเนสใช่
อ๋อ
ห้องฟิตเนส
อยู่กี่คนเหรออยู่กันสองคนเนี่ยนะ
มันมีกี่คันมาบ้าง มีกี่คัน
มันมีน้องชายมาด้วย
อ๋อ
ก็จริงๆมีรถพอสของแฟนที่ซื้อมาใหม่แต่นางเพิ่งเอาเข้าเข้าศูนย์ตัวเอ่อ
อืม
Taycan นะคะ
อันนี้มันเปิดประทุนป่ะ
ไม่ไม่อันนี้เขาอันนี้มันก็ของ
ธรรมดา
ใช่แต่ของแฟนตัวใหม่ตัวสวยรถไฟฟ้า
อ๋อที่ว่าไทคานไท
ที่ถ่ายรูปใช่ Taycan
Taycan มันไฟฟ้าป่ะ
ไฟฟ้า
เอาเหรอโอ้ยใจแน่นอนนะเนี่ยขอไฟฟ้าเนี่ย
ใช่ เพิ่งนางเพิ่งเอาไป
ไม่ใช่ไม่ใช่หลักสิบหรือเปล่า
ใช่สิบกว่า
เออ
นางเพิ่งเพิ่งเอาเข้าสู่วันนี้มีการไอก็จะได้ชมอยู่
เหรอรถไฟฟ้าแรงแรงมากเลยนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่
อันนี้เหรอพี่
ก็ ไม่ใช่ตัวนี้
อันนี้ อันนี้วอลโว่
วันนี้
ตัวนี้ก็แพงตัวนี้
นี่ปั๊มไฟฟ้าเนี่ยพี่
แต่เป็นรถไฟฟ้ามันแบบชาร์จทีหลักหลักหลัก
เฮ้ยไอ้ไม่ใช่มันเปิดประทุนได้เหรอตัวเนี้ย
อันนี้เปิดได้มั้งแต่พี่เขาไม่เคยเปิดเลย
เออ เนี่ยเปิดได้เนี่ยอันนี้นะ
เปิดได้
เฮ้ยวอลโว่หายากนะเปิดรุ่นเปิดประทุนได้อะไม่ค่อยเจอ
ผมไม่เคยเห็นในเราวเลยนะรุ่นนี้
อืมมันมันไม่ค่อยมีไงเปิดประทุนหลักวอลโว่ไม่ค่อยมีใครซื้อ
แล้วก็มีแบบว่าสวนทำใหม่เนี่ยข้างหลังอะ ของโรงไฟชามบ้านของ สนามบาสด้วยนะ ว่างๆมาเล่นมาเล่น มันยาวพี่มันยาวอ่ะ
โอ้โห
เดินไม่สุดหรอกเดินเลยได้
มัน โอ้โห มัน
พอแล้วผมว่าเดินไป
เอางี้ดีกว่าออกกำลังกายไม่ต้องไปไหนวิ่งอย่างนี้ก็สุดยอดละ เนาะวิ่งกลับสักสามรอบนี่ก็ได้เหงื่อแล้ว
ใช่ พอนางนางได้เทแคนนางก็ยกคันนี้ให้หนูหนูก็ขับคันนี้แหละ
เออ
คันนี้เหรอพี่
ใช่คันคันนี้
คันนี้เหรอไม่คันนั้น
เมอร์เซเดส
อันนี้บ้านน้องหมา
เมอร์เซเดส เอ้ย ใจเย็นใจเย็น
เขาไม่ออกมา
เดี๋ยว
บ้านน้องหมาแล้วครับพี่ตรง
ใช่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเลยออกมา
ในบ้านคนแต่ว่าก็ลกๆอันนี้บ้านเป็ดเป็นเรือนเพาะชำบ้านเป็ด
อืม เนี่ยที่เป็นสวนผัก
ที่ ลงทุนไอ้สวนผักนี่เห็นตอนนั้นพี่เอ็กบอกว่าแปดแสนห้ามั้งเฉพาะโรงมันอะ
เหรอ ซื้อซื้อกินนี่คือง่ายกว่า
นี่อันนี้บ้านน้องไก่
ก็ทำไว้เป็นเอาเอาไว้ขายในร้านใช่ปะ
ก็เหมือนกับความชอบเขาด้วยแหละมาไว้ในร้านด้วย
อืม
น่ารักมากเลยส่วนเป็ด
ใช่บ้านเป็ดน่ารักไหม
อืม
เรือนเพาะชำไอ้ก็ไม่เคยเข้านะเนี่ย
เออมันมีผักแล้วนี่
ใช่
อ๋อนึกว่าแค่โรงเรือน
อันนี้สนามบาส ไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน
อืม
แต่มันเป็นระบบปิดอะเหมือนกับควบคุมอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเห็น
เดี๋ยวเราเอาเชื้อไปให้ผักไม่ได้เดี๋ยวผักตาย เอออีเป็ดเป็ด โอ้โหบ้านเป็ด หรูกว่าบ้านเราอีกเฮ้ยเออไอ อืมให้มาทำดีเหลือเกินนะบ้านเป็ดเนี่ย
น่ารักหนูก็ชอบบ้านเป็ดน่ารัก
เฮ้ย Hello how are you พูดได้ก็บ้าแล้ว
บ้านเป็ดเหมือนบ้านคน
เออ
เนี่ยสร้างบ้านเป็ดจริง
สั่งบ้านเป็ดเซ็งเลยดูบ้านเป็ด บ้านเป็ดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ต้นแต่ต้นแต่เขาไอเดียดีนะรั้วทำให้ไม่เห็นมองคนข้างบ้านเนาะเขาเอาต้นไม้ปิดเออว่ะ
ใช่
แต่
แล้วข้างๆเป็นหมู่บ้านบ้านเราลง
ทำให้ทำไม ใช่ใช่ทำให้เราไม่ไม่ไม่ต้องเห็นสภาพแวดล้อมด้านนอกไง
มัน
แทนที่เป็นรั้ว
แบบเนี้ย
เออ
คนสวนสิบคนจริงๆ
เฮ้ยเรา เราเอาไปปลูก ไอ้ที่ว่าบ้านเราที่จะสร้างอาดีกว่าเนี่ยต้นอะไรวะ
หน้าบ้านผมมีอยู่
เอาเป็นรั้ว
ไม่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะมันเพิ่งโตเมื่อก่อนก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
เออ
พอมันสูงแล้วมันก็แบบ
อาว่าเอาไปเอาไป
เออ
เออเอาไปเอาเอาซื้อไปไปไปทำเป็นรั้วบ้านอ่ะ
เวลาลมพัดมันชอบลมนะพี่ต้นไหนอะ
ไม่มันจะทำ
ไม่ล้มนะ
ไม่ล้มหรอก
มันจะทำไม่ให้ข้างบ้านเห็นเราเราเห็นเขาไงมันจะ
ใช่
อืม
ดูสวยเอาจริงเนาะ
ใช่ใช่มันปกปิด
ถ้าเราไปทำรั้วบ้านอ่ะมันจะดูแบบ อึดอัด
ใช่มันเหมือนกับไอ้นี่ไงแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะดูแบบอยู่ธรรมชาติอะ
เหมือนขังตัวเองอ่ะเออ ใช่ใช่ เออได้ไอเดียแล้ว โอ้ยเดินซะเหนื่อยเลย ขนาดออกกำลังกายนะเนี่ย เนี่ยเขามีที่ชาร์จไฟฟ้าด้วยจริงด้วย
ใช่รถนางเอาไปเข้าศูนย์วันนี้
เป็นไรอ่ะหรือว่าเข้าตามตาม
ไม่ได้เป็นอะไรเออเหมือนกับว่าเอาไปทำอะไรสักอย่างสักอย่าง
ไมค์ อ๋อ
ไม่เพิ่งเพิ่งได้รถใหม่เลยไม่ได้เสียอะไรใช่
เหรอ
แต่เหมือนนางเอาไปทำนางใช่นางแต่ง
โอ้ตัวนี้มันตัวแบบล่าสุดเลยนะ
option full จัดเต็ม full option
อืม ไฟฟ้าตัวนี้แบบแล้วแรงมากเลยดูในยูทูบเบอร์มันโอ้โหแบบแต่นี่มา
เออไปซักข้างนอก